เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ วันนี้ในรอบค่ำกลับมากันที่กระแสข่าวจากฝั่งตุรกีกันก่อนหลังนักข่าวดังแดนไก่งวงอย่างยากิสซาบันคูกลูนะครับได้ออกมาระบุว่าอันตายบาเยนเดียเริ่มจะไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเขาเองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาจจะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับแม้เพิ่งจะย้ายมาจากเฟเนบาเช่มาร่วมทีมได้เพียงแค่1ปีเท่านั้นโดยตอนนี้ครับตามรายงานก็มีข้อเสนอจากกาลาตาซารายทีมคู่แข่งของเฟเนบาเช่อดีตต้นสังกัดของเจ้าตัวยื่นข้อเสนอเข้ามาให้เขาพิจารณาแล้วและทางนายด่านวัย 25 ปีรายนี้นะครับก็มั่นใจในความสามารถของตัวเองและก็เชื่อว่าเขาน่ะจำเป็นต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่าที่ไหนก็ตามดังนั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวอันตายบายินเดียแล้วครับว่าอยากจะอำลากองทัพปีศาจแดงหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับรายงานต่อมาครับจากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่าง The Atlantic กันบ้างครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดโดยสื่อเจ้านี้นะครับได้ออกมาระบุว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาจอห์นเมอร์ทัฟได้นัดพบปะพูดคุยกับแอนดรูซึ่งก็เป็นทั้งพ่อและก็เอเย่นของเมสันกรีนวูดแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่ามีการปรึกษากันในเรื่องไหนนอกจากนี้ครับ The Atlantic ก็ยังกล่าวเสริมว่าโอกาสที่เมสันกรีนวูดจะได้กลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนั้นถือว่าน้อยมากครับซึ่งทางทัพปีศาจแดงก็อยากจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดังนั้นกับทางออกในตอนนี้ของสโมสรนะครับก็น่าจะเป็นการขายเมสันกรีนวูดออกจากทีมมากกว่าครับ ข่าวต่อมาครับกับรายงานของสื่ออังกฤษอีกเจ้าอย่างเดอะมิเรอร์กันบ้างครับที่สื่อเจ้านี้ได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามจะคว้าตัวชูเอาปาลินยากองกลางคนสำคัญของฟูลแลมมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพื่อแทนที่ของคาเซมิโร่ที่สโมสรอาจจะปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันหลังจากมีหลายทีมในซาอุดิอาระเบียครับแสดงความสนใจเข้ามาอย่างไรก็ตามกับดีลนี้นะครับทางกองทัพปีศาจแดงก็ยังเจอคู่แข่งอีกหลายทีมเลยครับในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทางชูเอาปาลินยาก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเลยครับโดยเฉพาะกับบาเยิร์นทีมยักษ์ใหญ่ของเยอรมันที่เกือบจะได้ตัวไปร่วมทีมแล้วในช่วงซัมเมอร์ก่อนนอกจากนี้ครับก็ยังมีลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอล2ทีมในพรีเมียร์ลีกครับที่ก็แสดงความสนใจนักเตะเช่นเดียวกัน รายงานต่อมาครับซึ่งหลายคนอาจจะพอทราบกันแล้วกับข่าวลือร่วมกับซีดินซีดานที่จากรายงานของสื่อฝรั่งเศสอย่างฟุตแมกาโต้ครับได้ออกมาระบุว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและก็อินีออสสนใจจะนำตัวซีนาดินซีดานเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทัพปีศาจแดงแทนที่เอริค เทนฮากในช่วงซัมเมอร์นี้ครับและก็กำลังพยายามเจรจาให้ดีลนี้นะเกิดขึ้นให้ได้ซึ่งถ้ามันจริงก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนครับอย่างไรก็ตามหากว่าอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งหลังจากที่ซีดานอำลาตำแหน่งกุนซือของทีมชุดขาวเขาเองก็เคยย้ำนะครับว่าอยากจะเข้ามารับงานคุมทีมในพรีเมียร์ลีกและก็รวมไปถึงอิตาลีด้วยเช่นกันแต่งานที่เขาจะเข้ามารับหน้าที่นั้นก็ต้องเป็นงานที่เขาคิดว่าเหมาะสมกับตัวเขาแล้วนั่นเองครับเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูกันนะครับซึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าเอริค เทนฮากพยายามผลักดันให้เขานะมีส่วนสำคัญในเกมการเล่นของทีมมากขึ้นครับในช่วงที่ผ่านมาทำให้ตัวเขานั้นพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดและตัวเขาก็อยากจะยกความดีความชอบนี้ให้กับเอริค เทนฮากเลยครับโดยคอบบี้ไมนูได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า เขาแค่อยากให้ผมมีความสำคัญมากขึ้นในทีมชุดใหญ่ และเวลาเมื่อส่งผมลงสนาม เขาก็บอกให้ผมนะสามารถขอบอลได้ตลอดเลย ตอนแรกที่ผมขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ เขาก็บอกผมว่าจะผลักดันผมแบบเต็มที่ และเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ เขาต้องการฟอร์มการเล่นที่ดีจากผมมากกว่าเดิมเสมอ ต้องการให้ผมนะมีส่วนร่วมในทุก play การเล่นของทีม เขาพยายามให้ผมเรียกบอลมาเล่น เขาช่วยผมได้เยอะมากเลยล่ะ เขาคอยแนะนำผมอย่างดีมาเสมอ ซึ่งก็เช่นเดียวกับนักเตะรุ่นพี่ภายในทีมหลายๆคน แต่สำหรับเอริค เทนฮากแล้วเขาผลักดันผมและก็ช่วยผมพัฒนามากขึ้น เขาทำให้ผมเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเขาทั้งหมด และผมเองก็อยากจะโชว์ฟอร์มเพื่อตอบแทนความไว้ใจที่เขานามีให้ผมอย่างมากด้วยเช่นกัน มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับกับประเด็นที่ว่าสโมสรกำลังจะหากุนซือคนใหม่เข้ามาแทนที่เขาหลังจากจบซีซั่นนี้ ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเอริค เทนฮากก็ยืนยันว่าเขานะไม่ได้สนใจกับกระแสข่าวลือดังกล่าวแต่อย่างใด และก็จะขอมุ่งมั่นโฟกัสกับการพาสโมสรไปให้ไกลที่สุดในซีซั่นนี้ก่อนครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ผมเซ็นสัญญากับสโมสรเป็นเวลา3ซีซั่นด้วยกันดังนั้นผมไม่สนใจกับข่าวลือหรอกผมโฟกัสแค่เรื่องของกระบวนการเท่านั้นผมไม่ได้แคร์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวผมได้คุยกับเซอร์จิม แรดคลิฟมาบ้างรวมถึงเซอร์เดฟเบลฟอร์ดด้วยเช่นกันและก็รวมไปถึงคนอื่นในกลุ่มของ Ineos ดังนั้นผมจึงรู้ว่าพวกเราน่ะอยู่ในจุดไหนกันและผมก็รู้สึกว่าพวกเขาน่ะก็เชื่อมั่นในตัวผมด้วยเช่นกันนะผมรู้ว่าผมน่ะกำลังทำอะไรอยู่พวกเราได้พูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอและเราก็คุยกันถึงเรื่องอนาคตร่วมกันด้วยหากคุณกำลังพูดเรื่องความพ่ายแพ้แค่นัดเดียวและก็ตำแหน่งกุนซือของผมนะจะถูกนำมาหารือกันผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสนะหลังจากในช่วง2เดือนที่ผ่านมาเราน่ะก็ไม่แพ้ใครเลยดังนั้นผมคงใส่ใจกับเรื่องนี้มากไม่ได้มันคงจะมีปัญหาแหละหากว่าผู้นำในกลุ่มนี้มีแนวทางอีกอย่างหนึ่งและคนอื่นๆก็มีแนวทางอีกอย่างหนึ่งแต่นั่นก็ไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นพวกเราน่ะเห็นตรงกันมันไม่ใช่แค่เรื่องของผมผมไม่ได้โฟกัสเฉพาะเรื่องสถานการณ์ของตัวเองผมแค่มีสมาธิกับทีมให้มากที่สุดทุกอย่างเกี่ยวกับการโฟกัสไปที่สิ่งดังกล่าวและผมจะไม่ไขว้เขวกับข่าวลือที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนต่อกันที่ประเด็นเกมบุกเยือนทีมเจ้าป่า Nottingham Forest ในศึก FA ครับรอบ16ทีมสุดท้ายในคืนนี้นะครับซึ่งเอริค เทนฮากก็ยืนยันว่าเขาจะยังคงใช้รูปแบบการเล่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าผลงานตั้งแต่เริ่มต้นปี 2024 นี้มาทีมเพิ่งจะพลาดท่าแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับด้วยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงตรงนี้ว่าตลอดเดือนมกราคมเราไม่แพ้ใครเลยนะและตลอดเดือนกุมภาพันธ์เราก็คงจะแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นมันคือฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ก็จริงในเกมแมตช์ดังกล่าวและเราก็พ่ายแพ้ซึ่งเราก็ตระหนักถึงเรื่องนี้กันอย่างดีเราอยากที่จะอยู่ในทุกรายการแข่งขันเราต้องการเอาชนะในเกมคืนนี้ด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางปฏิบัติของเราและมันก็จะเป็นแบบนี้ในทุกเกมนั่นแหละผมมองดูทีมเราในทุกวันนี้เราทำงานในการพัฒนาทีมและพยายามเอาชนะในทุกเกมซึ่งเราต้องมองในแบบระยะยาวไว้ก่อนนะ เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของคริสเตียนเพอร์สโลอดีต CEO ของแอสตันวิลล่ากันนะครับกับเรื่องการดึงตัวแดนแอชเวิร์ธมานั่งแทนผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยอดีต CEO รายนี้ครับที่ออกมาเชื่อว่าแดนแอชเวิร์ธจะได้เริ่มงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเร็วสุดก็น่าจะเป็นเดือนกันยายนของปีนี้หรือก็คือเลยช่วงตลาดรอบซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ไปแล้วครับหากว่านิวคาสเซิลและก็แมนยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้โดยคริสเตียนเพอร์สโลนะครับได้แสดงความเห็นผ่านทาง Talksport ว่าผมคิดว่าในเคสนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเสียเงินอย่างแน่นอนหากว่าพวกเขาเนี่ยต้องการจะดึงตัวแดนแอชเวิร์ธไปร่วมทีมอย่างเร็วที่สุดเพราะว่าข้อแรกเลยก็คือพวกเขาเนี่ยมีสัญญาที่มีร่วมกันอยู่แล้ว 2 ก็คือสำหรับนิวคาสเซิลน่ะผมมั่นใจว่าหากเราเชื่อตามที่เอ็ดดี้ฮาวที่กล่าวไว้ก่อนหน้าพวกเขาจะยืนตลาดเพื่อแสวงหาผลกำไรและพวกเขาจะต้องจ่ายเงินเพื่อหาคนมาทดแทนที่ของแดนแอชเวิร์ธด้วยเช่นกันดังนั้นคำถามจริงๆก็คือพวกเขาเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงร่วมกันเพื่อให้แดนแอชเวิร์ธไปเริ่มงานได้เร็วสุดตอนไหนกันแน่และด้วยความเป็นกลางนะผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละและมันจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยนึงสถานการณ์ในตอนนี้มันค่อนข้างแตกต่างกับในตอนที่แดนแอชเวิร์ธย้ายจากไบรตันมายังนิวคาสเซิลซึ่งในท้ายสุดแล้วดีลดังกล่าวก็จบลงและหากว่าผมเป็นนักลงทุนนะผมคงจะไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจนกว่าจะจบซัมเมอร์นี้คุณลองคิดดูสิเขานั่งอยู่บนความลับทั้งหมดของนิวคาสเซิลที่จะมีส่วนโดยตรงในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ดังนั้นบางทีการย้ายทีมในช่วงเดือนกันยายนอาจจะเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลกับพวกเขาทั้งสองฝ่ายมากที่สุดแล้ว หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม